งานเว้านะครับ ตอนนี้ก็เว้าแล้วนะครับ เว้าไปแล้ว ตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ตัวสูงนะครับ ตัวสูงนะครับ จะโหลดมุดซุ้มนะครับ ก็เว้าแล้ว เดี๋ยวมาดูงานต่อไป นะครับ จัดหน้างานก่อนนี่ นี่ของใช้ของดีเลยเนี่ย บอกให้สุดยอด งานค่อยๆแต้มนะครับ ค่อยๆแต้ม ค่อยๆแต้ม โอเค เรียบร้อย เชื่อมมือ ค่อยๆแตกค่อยๆแปะ ค่อยๆเว้า โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวดูทรงหน่อย เรียบร้อยนะครับ งานเว้านะครับ เว้าคัสซีนะครับ แล้วก็กดท้ายลงคันนี้เป็นตัวสูงนะครับคันนี้เป็นตัวสูงลูกค้าบอกอยากให้อมอมยางหน่อยนะครับ ก็จัดการให้นะครับนี่นะครับ โหลดเพิ่มแล้วก็เว้าคัสซี นะครับ แล้วก็ งานติดตั้งนะครับ เบรกมือสอง นะครับ ปั๊มกับจานมือสองนะครับคันนี้มันต้องสร้างขาใหม่นะครับ ก็สร้างขายึด แล้วก็ ติดตั้งให้นะครับ ก็จะได้ออกมาทรงประมาณนี้ นะครับ ทรงประมาณนี้ นะครับคันนี้ตัวสูงไฮแลนเดอร์ยางบางเว้าเรียบร้อยนะครับ จัดการให้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ลูกค้าพับซุ้มไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือรอบนี้ก็มาเอาลงเพิ่มแล้วก็เว้าซะ แล้วก็ติดตั้งเบรกนะครับ เต็มเต็ม บอกเลย นี่นะครับ จัดให้นะครับ ได้ทุกอย่างที่นี่ นะครับ พอทำได้นิดหน่อยนะครับ ฝากไว้ครับ ใครอยากได้ทรงนี้ จัดให้ครับตัวสูง